จ้าพ่อ ป้าดขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อขออนุญาตบังหันยี่สิบเพลงเลย จ้าเอาฟังลำจากหน่อยสักก่อนเนาะแม่เนาะ เฮ้ยจังสั่นได้ไหม บ่ผ้าล่องจากเทียสอยดาวตูก็บ่ได้ไปสอยสูไปเข้าห้องน้ำก็บ่ได้ไปเข้าไปนะ อีแม่พันกับทีมงานพี่น้องบันแหดแม่พันแม่ไพ่พากันไปสอยดาวเด้อแม่เด้อแม่วันก็มาแม่นบ่อีแม่ซานอนละติ โอ้บ่ได้มาจ้า เอานั่นจังสั่นตัวขันบ่ล่องย่ำใดก็บ่ได้ตีข้องตัวเนาะ เอามันก็เสลองล่าเถอะบ่ โอ้ย เอาเป่าขี้แค้นขี้นี่ขอกะลองละยี่พ่อบุญลืมกินน้ำเลยมันก็สิล่าไว้แต่ สิไปไซลูก โอเคล่ำแค้นเลยตอนนี้ นักดนตรีไปกินน้ำปัสสาวะเลยจ้า โอ้ยดอกสิเอามือกองไปกินน้ำปัสสาวะ ละเบาห่างไม้ใส่ทน ใจ บ่สนดอกเด้ออาย นางสะกอนเด้อแม่สองแม่เด้ออย่าเฝ้าโศกันเด้อเสียแดงแดงสมสมเด้อ ใจ บ่สนดอกเด้ออาย ผัวเขาคือเป้าหมายระวังไว้พะโร ปลา ตากี้อยู่ใส่นอ คุณแม่อาม่าเหนื่อยแล้วใช่ไหม ตาหอยคือบ่พอเจ้าแต่ข้าว เป็นบ่าวแหวงนางสะกอนพอนางสะกอนพอหมาย ละพมลิขิตมากันแกร่งพอแทนแต่งดวงสาตา ให้น้องมาพาละพบผู้เพิ่นมีเจ้าของแล้ว และแนวว่าใจบันพันละเกี่ยวอันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย ละหักบ่มีว่าละถอยหนักทวีตืมหน้า คือคนบ้า บ่สร้างเมา ละได้หัวจากน้อหักเจ้าเขาเดินสีมีกันลอน กา มานอนนอปันวานวาดวิมานนอเมืองแก้ว เราหูเต็มอกว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้วบ่รังเกียรติซับใจ เป็นเป็นไผก็ตามนาบันดลตา บันดลใจ มอมพานางพ่อแห่งแล้ว ละเครียดในเด้ เครียดไปแล้วเนี่ยมือก็จะเย่าไหลแม่ละมันจิฟาดหน้าผากกันละน้องแม่ขายเนาะเครียดให้เลยเอาเนี่ย โอ้ย เนี่ยมือก็จะตำแม่ละปะนะก็คอยเตี้ยเนาะสูก็สิอยุรอเอวเนี่ย พี่เกสรเจ้าจะตั้งท่าเบื้องปะนั้น คณะกรรมการเพิ่นจ้างเพิ่นบ่ได้เอาไม้บรรทัดไปวัดน้ำเนาะแม่เนาะเครียดให้แล้วสร้างมามาบินพายกันไก่มา สู่ ดแม่ไก่ อันนี้ก็ผู้เบาได้เนี่ย ผู้เบาปัวแดง ตากี่อยู่ทางใด ของเหม็นกินดีมีแต่ <laughs> ปลาแดกกับปลาหมึกนี่แหละ <coughs> เอาผู้ละโตจ้าเอามาให้ตอนนี้ก็กินบ่ได้ดอกเอ้ยเอ้ยดมเลยตะกิน <laughs> อีหลาสิครับเราตีไทยเราตีรูปนั่น วางสันเนี่ยเอาไทยวื้อที่ถือแล้ว ถือไว้ <laughs> กินดิ <laughs> ใส่เอาข้างไหน เอาเอาทางนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปจากสามนาทีก็เด้อจ้าเด้อ เออ พ่อพ่อไปทางนี้ทางนี้ทางนี้อืมทางนี้บ่ได้ปลาหมึกกินแห้งๆมาหันของพี่หมอน <laughs> พ่อหันกล้องพ่อหนึ่งสองสาม ค่ะขอบคุณหลายๆสิบสี่เจอกันน้องดูนะจ๊ะโอเคค่ะ จ้าจ้าตากี่ฮะ เอาคือสิไปเสี่ยงไม่อีกมือเดียวนึงแม่ สิบหาจังไป ตากี่อยู่ทางใดตาห้อยคือบ่พอเจ้าแต่ข้าว เป็นบ่าวแวน ละพบลิขิตมากันละแกร่งพอแทนแตงดวงสา ตา ให้น้องมาพาละพบผู้เพิ่นมีเจ้าของแล้ว ละแนวว่าใจมันพันละเกี่ยวอันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย ละหักบ่มีวันถอยนาทวีเติมหน้าคือคนบ้า บ่สางเมา ละได้หัวจากน้อหักเจ้าเขาเดินสีมีกันลอน กา บมานอนนอปันวานวาดวิมานนอเมืองแก้ว เราหูเต็มอกว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้วบรังเกียรติสับอาใจ เป็นแฟนไผก็ตามนาบันดลตาบันดลใจมอมพานางพ่อแห้งแล้ว หอดใจก็มอมพานางพ่อแห้งแล้ว ละเครียดไรเด้เครียดให้แล้วสร้างบ่มาบินพายคันไก่มา สู่แม่ไก่ ตากี่อยู่ทางใดแต่เป็นเบาจอยจอยแต่เป็นเบาจอยจอยบ่ทันใด ดอกคู่คอง ละแม่นยังเดมาปิตามอมน้องให้พันโพประสบตา จนอายมีปัญญาจังได้มานอพันพอ ผัวเขานอเป็นเขานอเป็นอย่างนอ น้องจังโอ วง ละผู้ใช้โสดมีหลายลวงมาเย็นควงน้องเบาๆผัวเขาพ้นน้องคืดน้ำละศีลข้อสามกาเม บอกว่าใจมันต้องห้ามว่าผิดเหตุของศีล ใจ สิมีมลทินมาสร้างกามกับพ่อโห ละย่านในเด ย่านแต่ตกไปเป็นสู่กับเป็นเขา เว้า อ้อมอ้อมนาละศีลข้อสามกาเม บอกว่าใจมันบ่พร้อมกันฟังแล้วก็บ่จำได้นอ เบาพอห่างก็มีหลาย เบาพอไม้ ขอเสียงผู้เบาพอห่างแน่จ้า เออเออมีมีผู้ฟังคอยอยู่มีผู้ฟังคอยอยู่ พอปิ้นเจ้ากระมั่งตีพอ อย่าบอกว่าตัวกันนะยกมือเกินมาหัน เบาพอห่างพอห่างนี่เมียป่าด้วยเนาะพ่อเนาะเบาพอห่างก็มีหลายป่าอีหลีติปาปิ้น เบาพอไม้ขอเสียงพอไม้ผู้เมียตายแน่ แม่บัดนี้เบิดตำบลเมืองพ้นเลย เบาพอไม้น้องกะบอน้องซ้ำอีพอไม้เป็นห่างหรือเป็นไม้พอไม้ ทั้งห่างทั้งไม้ห่วยทั้งตายทั้งป่าตัวนี้เบาพอไม้น้องกะบอน้องซ้ำขีดน้ำแต่น้อเผาขัว ใจเอ๊ะบ่เมาน้ำผัวเขาคิดบ่เศร้าได้นอนกลุ่ม ปานไปสมในสวงหอนบางเกินนอนบ่เป็นตื่นย้อนลงมักผัวคนเอ ละกลางขึ้นปันไปหอดอายว่าเอาใด ดอกแต่งงาน ละแขนเท่ากายแขนนางวันมีมาอีกซ้ำบ่เว้าน้ำดอกผู้เป็นเบ้าเนี่ย วันมีมาอีกซ้ำคิด ป่อนไข่หน่วยเตี้ยปากวันแม่นบ่คือใจละลายแต่ใหญ่ ป่อนไข่หน่วยเตี้ยปากวัน นายความฝันมันมีสุขบัดตื่นมา มันสวยแล้ว โอ้ยบัดได้แท้ฝันเอาดอกฝันอยู่ฝันกินเลย ละได้ความฝันมันมีสุขบัดตื่นมามันตาแจ้ง ละพ่ออย่าแข้งนอหมอนขึ้นกลับขึ้นมาแล้วฝันปอ มาหอดทางงอ ว่าสิแวเข้าสู่บ้านคุยบักตู พัดไหลสน ละว่าสิหนีน้อยพ้นผัดมาเล่นนอตำต่อ ต่อกะต่อมันนี่น้ำเฮาเล่นต่ำจนหมดแหงบัดตื่นมา บ้านสวยแล้ว ละเครียดในเด แม่บัดเอ๋ยพี่เกสรเอ๋ยเครียดให้หมอนมาคันแขว เครียดให้หมอนเออบ่แม่นพี่หมอนเด้อใหญ่เด้อก่อนล้ำเด้อ เครียดให้หมอนมาคันแขวยักโอ้ โทษทีละ มันเตะสูงโพดอยากเตะลงอยากเตะลงเตะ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 ลงไต ตะลา งตีสูงบ่ได้ดอกแม่พันแม่ว่าได้กินกระโปรงสั้น ละหมอนไอ้หมอนเนี่ย ละ บ่ได้เอิ้นเจ้าได้ยัย ละหมอนไอ้หมอน ละหมอนไอ้หมอนบ่เห็นอกเห็นใจ ผัวมีความนอรักบาง อดฝันพอ ต่อกาไข่ข้ามาใน ใน โอ้ยสู่เพิ่นเมียมา บ่ สวดสวดในอรสาเสียงถ้อยโออ่อนเสียงเพชรจากบ้านได้ไหม เฮ้ยอนุญาตบาดคำเด้อพอเด้อเบาไว้ลองไว้พ่อเป็นสังเกตพ่อไอ้เพิ่นได้ไปเศร้าเมียพ่อไปกินน้ำพ่อไปซอยดาวแต่ละอะสุดสะแนนจะบาดสะก่อนอ่ะ เดี๋ยว เศร้าเสียงก่อน สังเกตเบิ่งแล้วอยู่คนละมุมละแกสิให้ล่ำแค่นิกบ่แม่สิให้ล่ำแค่นิกบ่ ฮะ ล่ำเลยติกันผู้ใดว่าสิฟังล่ำแค้นขอเสียง เออโอเคกันผู้ใดว่าใส่ของเลยเตยขอเสียง อ้าว เสมอกันสมันเกินแล้วเด้อ <laughs> คันเตยนี่พลาดอยู่ดอกสองเสียงเอ้าโซสแนนจะบาดสกอนเดียวสิผ้าเตยผ้ายาวเนาะจ้ะ เอาล่ะเปิ้นกะจ้าได้ว่าเดือกเดือนเงินเมื่อกับพ่อปานีแล้วกินก่อนเกี่ยวเลี้ยนต้องคิดพิษต้องแก่หิวนอนก็ต้องหา เอากะเฝ้าน้ำเพิ่นผู้อยากเตย ฮะเอาพ่อให้เฝ้าตีพ่อหิวนอนก็ต้องหาวเว้ากันโดนจังรู้จักกังขึ้นเย้าเว้ากันโดนจังรู้จักกันดี อันพันรยางามเพสามีมูสาวาที่เพตนเองนักเลงยอมทำไรโซลุยโซไลแพ้สับคนบ่นับบ่ถืออันนี้คือคำสอนอย่าเดือดร้อน เด้อไผเลวจังมนลำไหล เอาเด้อ ทา ใหญ่บ่แม่เสียงใหญ่บ่ จากน้อยมาสิใหญ่กว่านี้เด้มัน โอ้ ละนอ ฮารวันเออเอาอีพ่อสิทธิ์เจ้ากับว่าท่านไปใส่ติพ่อ อนุญาตเด้อให้จักสองก่อนเนาะพ่อเนาะ เอาล่ะเปิ้นกะจ้างได้บ้าเดือกเดือนเย็นเมื่อกะมาพ่อปานในเร็วหันหน้าขอใส่กันจักหน่อยคุณพ่อละชัดบางหันเว้าไปแล้วไหลอันไหลอย่างเพิ่นว่าเดือกเดือนเย็นเมื่อป้าพ่อปานในเร็วเพิ่นว่าเขากับน้ำนี่บ่แสบไก่กินนะคนเด้อเพิ่นว่าเขากับน้ำนี่บ่แสบไก่กินพะนะว่าเพิ่นว่าลิ้นเจ้าลิ้นลิ้นฝนเดือนเก่าลิ้นเจ้าลิ้นลิ้นฝนเดือนเก่าเพิ่นว่าเว้าเจ้าเว้าเว้าเจ้าเว้าละว่าเพิ่นลูกเคยไม่เอาโลดไว้แนวใดเจ้ากันให้เขาลือสะนั้นป้าปีละดินติงสู่ละบ่ได้จริงจริงที่หลังแกไม่ สีน้ำไปสอบไล่มาสู่ที่หลังในมือนี้เราจะสีมักยังเราจะสีมักยังเราจะสีมักอยากกะเตกเลยอย่าจงให้ฉันเด่นลงทงตนจากเวทีเสียไก่ติกยอมไต่ข้าแกงซบสีแบงหัวจิกและกะตามบอกไก่โอสนามยอมไต่ข้าทีสามหรือสี่เราต้องเต็มเดิมมาละสักกะละละโกเขาเด็กมามามาเด็กก็มาอย่างสละก่อนเขาสักกะนี้ก็ละเข้าใส่กัน <laughs> อ่ะ อันนี้แม่นการลองกันล่ำยกที่สองตอนล่องกันกะมาลูกเต่ามีสองปากสวเนาะพอสิทธิ์เนาะและคุณพอหมายเนาะเฮ็ดได้ถูกอกถูกใจสู่คนเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นแล้วปรึกษาการลองการล่ำเมื่อนี้เอาตามสถานการณ์ผ้าเป็นผ้าไปเนาะคุณเนาะ เอาละฮะเนี่ยผู้เด็กมาแล้วล่ะก็เอาเจ้าเอากันแล้วมาทุกทาเอาเจ้าเอากันแล้วมาทุกทาสาวนางน้องละก็บ่ได้ว่าบอดได้ว่าก็ขันสู้สะเบออยากให้เออกินเด้อขันมากคือไก่เอาเจ้าว่าผู้ลำเสียงลำแข็งแนวอสุกละสูแต่งโบดบาดบาดคนละมีแนวไหนแนวแค่กะลงโลโจดพ่อสู่คนสู่เป็นหมอหากินเลี้ยงปากสุขหรือถูกได้ละแม่นนั้นหักก็แล้วแต่บุญกรรมละตะสินละตะทำไปดีไปสัวเวลาสนันดีความมาแข่งสาดน้ำล้วนแต่โตงามงามมีเสียงมีเสือเจอจะจื้อจำหน้าจำตาบ่ได้ผิดได้กาบทขอละบอดเกเปละพระผู้ดันเปเมนโบก้นโอละกะบือรีโนติขันยังไงเจ้าเป็นไพ่ก็สิเป็นละพญาเจ้าเป็นพระราชาปกป้องฝูงลาดมาอยู่ลีสิเป็นอปาศาสตร์เจ้าอยู่ละสบายก็แม่เจ้าเป็นเคยก็ให้เป็นละแม่เท่าเจ้าเป็นเราละพระอกปกหนาละเจ้าเป็นสัตว์ตะกะเสือสั่งสร้างเถื่อนอาศัยอยู่ในเขื่อนป่าไม่ในโดดเจ้าเป็นขอนไม้กว่าขี่หาดเจ้าเป็นบาสิเป็นแล้วก็ละปัวพอเจ้าเป็นหัวเตรียมเกละเตรียมขี่สาวนางน้องก็สิเป็นละผู้กีกาบไล่ลำไปกันว่าอย่างบ่ไม่แสบปากตากแต่ว่าห้องอากาหักอากาหักอากาขี่สะขี่ไส้กะกะเจ้าจนตายและเขียวแกและเวลกรรมสาวนางน้องอ่านเจ้าอยู่ชันตาไปใช้อยู่ชันบุญน้ำละกะเรียงกาตกกะเทรงโลดลาดขี่กะเธอน้ำมากถึงเจ้าโหดดังอาจจะเป็นกุนข้างข่อยเป็นกุนคอบเที่ยวตาลาบเที่ยวตาลอบจอบเจ้าย่ำเผือเจ้าไปไหนอำเภอข่อยเป็นแล้วก็ละสั่งสาวนางน้องกะสิเป็นละผู้นางปกเขาเจ้าสารเจ้าเป็นละพ้นทหารข่อยเป็นละตำรวจขันเจ้าเป็นผู้หมวดข่อยเป็นผู้กองเจ้าเป็นนายรองข่อยเป็นละนายใหญ่เจ้าเป็นละไพ่ก็สิเป็นละพญาเจ้าเป็นมากระดังลำกะสิเลียงว่าแต่เจ้าของเปียงพระเที่ยวเดินดงเจ้าก็ยาขี่กุกหาเล่นหาเต่าขี่ขันหอนขี่ขันเฮามาสิถึกปากเสียมมาเห็นเจ้าของเลียวแต่กระจัดการไม่ทาผ้าเขาดงเขาป้าหัวทินต้นโปนผ้าเขาไปในโดนก็ให้มีแนวใดพระเจ้าเป็นไม่เสเป็นควันปั้นบริอาสจะปะดำเลยจากอย่างเจ้านั้นแล้วด้านหน้าไปดังลีสละวิ่งสอนดีไซมาอยู่รีก็สิเป็นนาคจะพยายามซ้อมกินปลา นักนำมายำซ้อมกินปลาแล้วไปหาต้มกะกะลาใส่อยู่ในน้ำพยายามกินกุ้งกะใส่มันมุนขันแม่นเจ้าเป็นปูนมาอยู่รีก็สิเป็นขิมเป็นบางเส้นในละลายอันเจ้าเป็นผู้ไล่หาละก็ไม่ของหอยสิบังหาจับสันละที่บ้านนำจับลาบกลุ่มคุ้มเจ้าเปิดตะก็ขังไว้ในตารางทำโทษเจ้าเป็นผู้ต้องหาหอยสีเป็นโจทย์ฟองปองเจ้าเสตารางไปสั่งมาตือกะสิกีก็ทับเป็นในกว่าละบางคาบขี้โคของไอจะเป็นอาชนะมาพาเกเล่นกี่การนานแล้วนานนาสิตีดวนไทยเมื่อยังยังไปเอินขี้หลังแล้วได้จะซองบางเยันเจ้าเป็นเดือนดาวใส่ซองเงาตั้งป่าไปลาหูก็ก็ได้บางกลางเลื่อมมองไว้ใส่ซองเนี่ยมาเทียมเจ้าอยู่บ่เศร้าเจ้าเป็นผีปอบเป่าสีเป็นผู้ซ้ำหาเป็นหมอซ้ำรักษาปาปามันได้มีคู่ปีสัจมาปาละปัดมุนก็จะเป็นละคนมาสิเป็นละคนหมดสีดำตกยอมอย่าป้าป้าเจ้าห่างเฮ เอา เดือกมาแล้วมันละหอนมาเนี่ยอะ ยาวเจ้าบาทเนี่ยหมอแค้น อันนี้แม่นการลองการล่ำเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะลูกเต่ามีสองปากสวอเหตุในมันถูกอกถูกใจสุขูสุคนนี่เป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นแล้วผู้ฟังนี่มีหลายรุ่นเออเพราะฉะนั้นแล้วมีแต่ตะรุ่นอายุสิบปีขึ้นมาจนมาหอดเจ็ดสิบปีถอย เออกันแปดสิบปีนี่ก็จะบ่มีดอกปนี้ไปนอนแล้วเนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วลูกเต่าบ่ลองบ่ล่ำมีสองปากสวอเฮ็ดแต่ถูกอกถูกใจอีพ่ออีแม่ไอพีสุโกสุคนนี่เป็นไปได้ยากอันนี้แบ่งภาคแบ่งส่วนเนาะพอหมายเนาะให้ผู้เฒ่าฟังได้ให้คนหนุ่มฟังนำเออจักน้อยจะเซลใส่กองอยู่เด้อแม่เด้อถ้าจะเข้าเด้อพี่น้องโจทย์น้องแก่เด้อ เอาละฮะเรียพ่อเด็กมาแล้วเปรียบเทียบแล้วมาคือพี่และน้องพี่และน้องมาลำแข่งเซ็งดีพี่และน้องมาลำแข่งเซ็งดีแล้วกับพี่ตั้งน้ำพนำปันตีของคนในคนละมักเดียวไหนมักแบบก็กระเรอเป็นซองหน้าซองหน้ารับกระลาใบยามรับเนื้อไม่แบบน้ำล้นตอนโลตอนละตอนละทำไตตามหรือสิมักเด้อเป็นแบบน้ำมักแบบน้ำมาตุนลีซีไหลมักแบบน้ำมาตุนลีซีไหลมาไรคนฟังสังก็ยังไรมักลำไม่เลยสิมักลำสามักลำไม่เลยสิมักลำสามาอยู่รีลำมาแต่หน่อยจนใหญ่ลำมาแต่หน่อยจนใหญ่มาไรละก็ได้ลำสั่งทางดังว่าแต่หมอนั่นละเป็นลำยังหมอลำยังมาแค่นเป่าลายเซ สิเซไปใส่ห้องก็ได้เป่ามือนี่มือบ้านมือก้อนก็บ่ได้เป่า มาแต่หมอได้ละเป็นลำยังหมอลำยังมาแค่นเป่าลายเซหมอลำยังมาแค่นเป่าลายเซจะบ้านลงพันเราก็แบบดนตรีได้คนในคนคนเอ้ยคนมาได้ไหนลำในก็ไม่คนเจ้าเลงาลำในละมีก็ละเจ้าได้มาลำเลงขึ้นนะมาแกนเลงขึ้นนะเอินนะพระปานมาแข่งกัน เอาแบบไหนก็จ๊ะ เอาแบบเต้ยๆตีบ่เนี่ย <laughs> ก็เลยสิบ่ได้ฟังนิทานเอาจากเครื่องนึงนะแม่เนาะคอยเติมแถมเนาะปอก่อนเนาะเติมแถมน้ำเจ้าวังหันเจ้านิทานพระเวสสันดรเป็นศาสตร์สุดท้ายก่อนพระพุทธเจ้าเพิ่นสิได้ตรัสรู้ ไปตัดมัวสอนสัตว์อันนั้นแม่นถาดศาสตร์สุดท้ายของเพิ่นสิบ่ได้เกิดขึ้นอีกเมื่อนี้เป็นงานนมัสการองค์พระธาตุและกับพระเจ้าใหญ่ของเฮาขออนุญาตเติมแถมน้ำคุณวรฉัตรจักหน่อยสักก่อนเนาะเป็นวรรณคดีทางธรรมเพิ่นว่ากาดำกาดอนแกงอ่อนแตงเขียวอรพินใจเดียวจำปาสีต้นสีทนมโนราบ่เอาจบดอกพ่อผู้เขียวอยากเตยกับมีเอาจักหน่อยหนึ่งเนาะอืมขันห้าเพิ่นได้จ้างอีกจะสิมาต่อไหม เอาละฮะเดียวพอเด็กมาแล้วก็ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 ก็ยาวยาวนำยาวยาวนำไหลพัดลงมายาวยาวมาไหลพัดลงมาพัดสบาฝนลงหลังเล่นน้ำเพลินผืนดินนาใกล้แห่งฝนแห่งน้ำส่งให้น้ำมีน้ำองเสียวกงห่างน้องบ่เอิดอยากเด้อแม่ละพี่น้องพวกพี่น้องเกิงอยู่แนวกินละพวกพี่น้องเกิงอยู่แนวกินไอ้ได้ดินเฮามีเกิดมาแต่มาตื้อบ่ได้เสียกะแม่นเงินซื้อเงินซื้อหาเอาได้ง่ายเงินซื้อหาเอาได้ง่ายเฮ็ดมิลายพี่น้องหาก็ละยืนดอน เนี่ยกันล้ำใส่แค้นกับพักกันกู้ศาสตร์จะได้ไหม เหลืออยู่สามนาทีใหญ่พี่มาดามอย่าเฝ้าไป แม่ยับเขามาอีกเด้อความสวยลูกมีอยู่แค่สามเมตรเด้อกำทั้งนั้นเด้อ เอาดิตั้นเต้นของหวานตอนผู้เฒ่าจักน้อยเราสิผ้าเตย เอาละฮะเดียเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบแล้วผู้เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วพ่อเข้าแล้วพ่อเข้าแล้วสันจารบันน้ำทานดันเดอพระรันเนอรันเดออาดดาดนารันนารันนาพ่อเรอแม่ละแต่อาลงกันสวยมาเมื่อไม้นวลเอ่ยอายเอ่ยพระองค์นั้นละก็ไปบวชสัตว์ยเลี่ยมนำปนาทีตัดเมาที่ประกันกาพระปะเจ้าโตปนวัดบวชตนเองโดยหีภิกขุอุปสัมละปะตากะปะจารังนานวางการตนแต่ผู้เดียวตาแบงเที่ยวเด้อแม่สอกคนเสภาษาศึกษาไปละยุน้ำสำนักละปลาดาบทตุตกาละบทได้ภาษามากดสุดยันเตียนเกียงสำเร็จเพียงหน้าแม่นตึงกะสมาวาจระเพศพระองค์นั้นละกะเพศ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 เบิ่งแล้วกะเพศเบิ่งแล้วว่าพ่อบนกิเลสมารไล่อำลาจากทานสำนักท่านทั้งสองพระองค์มองเห็นมองพระสิโลทนไล่เอาตัวเสด็จดันสันจอไปทางไม่จะเลิกไปตามนั้นในนาสวรรค์กวางของโรที่นั่นเป็นเดอแม่นมอนเกียงเพียงละเสมอสมซื้อตำบลละอุโรเวลาเสแล้วนี้ก็เหมือนอุดมสมแมงมาสมบุญหลักและก็โคจรเมตบาทปอประกาศประทับโยหันแห่งเสาพำเพียรพระองค์ทรงเดอแม่นทุกยะละทุกยกยัดเพียนพำจำสิปมานะสมาธิสุดเลียนแรงเสาอยู่ต่อมาพระปัจจปกี้เจ้าติดตะกระดำตอนเอ่ยอายเอ่ยพ่อเรอพอละแต่หัวเก้าคอก้าวก็พระองค์เจ้าบวชทรงป้าพระองค์เด้อแม่นบวชแล้วหูกะกะไลกายปาดเป็นตามอันใครทัพยากรลักษณะแต่พระองค์ยังน้อยกะเลยลอยน้ำก็ได้ใส่น้ำน้ำทานฝังพึ่งลมสมพานบารมีแก่กาแรงเสายุลสาในเสนาในคมนั้นน้ำกาลผ่อนพันอาศัยตำแก่กาให้ลูกต้นถูกกังอังนั้นพุทธเตอแม่นตาเจ้าเก่าถูกทรมาน อย่าเฝ้าหาวพอทำทุกกากิริยาใส่ความเพียรไหลประการเพื่อกุศลแรงกา รวบลักตัดตอนเนาะแม่เนาะเนาะพอหมายเนาะเอาตอนเพิ่นตัดสลูเลยกันละกัน เกิดก็บ่เอาบวชก็บ่เอาเอาตอนจบเลย ลาว่าลาแหลกเกิดปะทนตันพะทนพะชิวหาไว้ให้แน่ละบ่หายใจ ให้ลมลวงสมมุติน้ำตำทองเดียงให้เจ้าเป็นสาวไส้ทิศทาเด้อก็สิคืออยู่ ลาว่าลาแหลกกดพะทนตันพะทนพะชิวหาไว้ให้แน่นห้ามหายใจเด้อเท่าเด้อกันไว้กันไว้ โอ้โห
ก็สิบ่ตายซะติ
เอากะร้องเบิ่งในตะเพิ่นกะบ่ตาย บ่หายใจ ไอ้ลมอีพอแล้วว่าบ่ตายดอกแล้วไอ้ลมลอเอาเนี่ย โอ้ยก็ย้อนเขาตำเฮาตำก็เขาแม่ก็มาพอดี ลาว่าลาแหลกกดพะทนตันพะทนพะชิวหะไว้ให้เนียนบ่หายใจ ไอ้ลมลวงบ่บ่หายใจอีหลีแม่น้อยแม่ไข่ บ่ให้ลมเล่นลวงขึ้นมาได้ว่าสวงใจลมส่งขึ้นบ่ได้ตามช่อธรรมดาบ่เตียงอีหลีแม่ บ่หันใจเลย ลมส่งขึ้นบ่ได้ตามซองธรรมดาแม่นอีหลีได้พอบุญ ใส่ผ้าชิวอาอัด กะลัดลมนอตันติงเหม็นปลาหมึกบ่ ใส่ผ้าชิวอาอัดกะลัดลมนอตันติงนางบ่ติงกัดแน่นสติตรงนอทรง อยู่ตรงๆนี่แม่สิไปซักหยัง นอทรงเทียงบ่อดเอียงโยกใหญ่ตายแล้วแต่ยังเดียว ฮะฮะ
อันใดตาย
เอ้ามันคือสิบ่ตายเบิดนี่บ่ บ่อดเอียงโยกใหญ่ตายแล้วแต่ยังเดียวสะแวงเที่ยวซอก เอาก็บอกว่าอย่าติ ลาว่าลาสอ ให้ลมหลวงบ่ให้ลมแลหลวงเกิดมาได้ว่าสวงใจลมทรงขึ้นบ่ได้ตามช่องปนาชิตตามประสงค์จงใจดอกปวดหัวนอตัวร้อนลาพาวุทนทรงกันตันพักกันนอไหลท่าละยางคนเฮาธรรมดา โอ้ไปลงนอเบิ่งแม่ บ่เห็นมอง แม่ลาปันเผา บ่เห็นมองตายอีหลีแม่เอ้ยตายคักๆตายแน่ๆบ่เห็นมอง แม่ลาปันเผา บ่ได้ยายเอ้ยแม่เจ้าอยากลองจับเบิ่งบ่ตายแท้คือตายอีหลี
โอ้ยมาโลบหน้าโลบหลังผู้สิตายนี่มันเจ้าได้จักน้อยนี่ จักบ่มองตายเด้อนี่
มองใดมันมันตายเบิดชั่วโมงแล้วแม่มันสิเฮ็ดหยังได้อยู่บ่
นี่นี่ ขันมันได้เงือกข้อนี่เจ้าบ่อยู่บ่ได้เด้อนี่
นี่ <coughs> แม่นอีหลีติ
งูเห่าเด้อนี่
บ่เรียก
มันจะพ่นพิษเผาผลาญได้จักน้อย
งูเห่าหรอว่ามาสิพ่อจอนฟ้อนเด้ <laughs> เอานั่น นั่งพิมพ์ผ้ามาแล้ว สั่งเตยแท้แน่นอนใบลอยปานนี้สั่งเตยแท้แน่นอน อารมณ์ผ่อนไปเนาะโอ้โอ้โอ้ย บ่จบดอกแม่เอ้ยใบลอยมาแล้ว เมื่อไหร่จะพอถามหมอลำติ ว่ามันขอเพลง ก็สิจบมองนี้ตัว เอาเพลงอะไรคะ ว้ายอย่าเอิ่นไม่ใหญ่เถอะไปคอยหนี้ดอก คอยล้ำต่อกันไม่ใหญ่พันแต่แต่ลานสอยดาวเพิ่นเอิ่นไม่ใหญ่วังมือแรกเนี่ยข่อยก็บ่ได้สอยถือพัดลมจะเทียข่อยสอยได้ตลด รถดี ย้อนเพิ่นเอิ่นไม่ใหญ่วางได้ล่ะเอาควักไผเด้อ โอ้เจ้าทั้งสองมาอย่าเอิ่นไม่ใหญ่เด้อมันสิล่ำบ่จบก่อนนะ จ้าวางได้ลูกสาว โอ้ยก็สิร้องอยู่ล่ะแต่ว่าตอนนี้ก่อนล่ำใหญ่บ่ทันจบอยู่ล่ะ ไปลมแลหลวงขึ้นมาได้ว่าสวงใจเด้งดึงตี ลมทรงเกินบ่ได้ตามซองปนาชิกตามประสงค์จงใจปวดหัวนอตัวรอดภาษาตัวขันล่ำบ่ได้เด้แม่เป็นเตยเรื่องเดียวโอเคโอเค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  พระเจ้าใหญ่ผมว่าบ่ต้องล่ำพะนะ
ปล่อยก่อนนี่ปล่อยก่อนนี่เป็นก่อนสังไม่ยยุซะ
ก็สิคือยุ่นละ ไปเนาะโอ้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 ยบ่จบดอกพอเอ้ยเปิ้นเขียวเตย เนาะ ละนาม ปกติเย่ล่ำก่อนนี่ได้เย่ได้มาอีกนะบางสองปีบางหัน เอายังมาเนี่ย โอโอเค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  สาวจันกั้งโกบนั่นของเจ้าของข่อยเด้งดึง โอเค <coughs> เพิ่นมาฟังละติ เจ้าก็หัวจักดีกักแน่ <laughs> เอาบ่ฟังกับ จ้างหมอแค้นลงมาแม่แม่เอ้ยแม่พันเลยลูกไส้เจ้าบ่ได้เป้าดอกไปสันลง แค้นก็เก็บไว้ เอาอีกทีละ ไอ้หนอโอ้โอ้โอ้ย เฮละนะ อีกสองปีจางๆมาฟังไหมเด้อแม่เด้อเด้งดึงอาจารย์เด้งดึง นั่น